The Lobster เรื่องราวเริ่มต้นในโลกที่แปลกประหลาดและบิดเบี้ยว ซึ่งสังคมกำหนดให้คนที่ต้องอยู่ในคู่รัก เดวิดเป็นชายหนุ่มที่เพิ่งหย่าร้างและถูกส่งไปโรงแรมแห่งความรัก เพื่อหาคู่ชีวิตในเวลาสั้นๆ หากเขาล้มเหลวในการหาคู่ภายใน สี่สิบห้า วัน เขาจะถูกแปลงร่างเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งตามความปรารถนาของเขา เดวิดเลือกที่จะกลายเป็นกุ้ง lobster เพราะเขาชื่นชอบทะเลและเชื่อว่าเขามีชีวิตที่ยาวนาน ในโรงแรมเขาได้พบกับผู้คนที่เคยมีปัญหาคล้ายๆกัน และเริ่มเรียนรู้ถึงกฎเกณฑ์แปลกประหลาดที่ต้องทำตาม เช่น การจับคู่กับคนที่มีลักษณะเหมือนกัน เช่น การถูกจับคู่กับคนที่มีความผิดปกติทางร่างกาย หรือพฤติกรรมเหมือนกัน เดวิดพบว่าการใช้ชีวิตในโรงแรมไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะเขาต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันที่จะหาคู่ก่อนที่จะหมดเวลา ทุกคนในโรงแรมต้องเข้าร่วมกิจกรรมที่ไม่เหมือนใคร เช่น การยิงปืนเพื่อจับคู่กับคนที่มีอาการคล้ายกัน เดวิดได้รู้จักกับลอล่า ผู้หญิงที่มีปัญหาในชีวิตรักเช่นเดียวกับเขา แต่ถึงแม้ว่าทั้งสองเริ่มรู้สึกถึงความสัมพันธ์ พวกเขาก็ไม่สามารถเปิดเผยอารมณ์ที่แท้จริงออกมาได้ในสังคม ที่บีบบังคับให้พวกเขาต้องมีคู่ ตอนนี้เดวิดเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับกฎเกณฑ์ที่ถูกบังคับให้ทำตามในโรงแรม เขาไม่สามารถหาผู้ที่แท้จริงได้และตัดสินใจหนีออกจากโรงแรม เขาพบว่ามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนที่เรียกว่ากลุ่มคนโดดเดี่ยว ซึ่งไม่ยอมรับกฎเกณฑ์ของสังคมและมีชีวิตอย่างอิสระ กลุ่มนี้มีข้อห้ามหลายอย่าง เช่น ห้ามมีความสัมพันธ์ทางเพศหรือแสดงออกถึงอารมณ์ เดวิดเข้าไปในกลุ่มนี้และรู้สึกว่าเขาอาจจะมีทางเลือกอื่นในชีวิต เดวิดเริ่มเรียนรู้ชีวิตในกลุ่มคนโดดเดี่ยว และเข้าใจถึงกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดในกลุ่มนี้ กลุ่มคนโดดเดี่ยวมีการควบคุมที่รุนแรงกว่าที่เดวิดคิด พวกเขามีการปฏิเสธความรักและอารมณ์ทั้งหมด และมีการลงโทษคนที่ทำผิดกฎ การอยู่ในกลุ่มนี้ทำให้เดวิดเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่สามารถใช้ชีวิตที่มีความสุขได้ และในขณะที่เขาพยายามรักษาความเป็นของตัวเอง เขาก็เริ่มมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวที่ตาบอด ซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มคนโดดเดี่ยว ทั้งสองเริ่มมีความผูกพันกัน แม้ในโลกที่เต็มไปด้วยการห้ามการแสดงความรัก เดวิดเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ของโรงแรม ทั้งกลุ่มคนโดดเดี่ยว เขาเริ่มตระหนักว่าเขาอาจจะไม่สามารถยอมรับระบบที่ถูกบังคับให้ทำตามได้ ในขณะที่ความสัมพันธ์กับหญิงสาวที่ตาบอดเริ่มเติบโตขึ้น พวกเขาต้องเผชิญกับความขัดแย้งภายใน พวกเขาทั้งคู่ต้องการที่จะรักและแสดงออกถึงความรู้สึก แต่การกระทำนี้จะทำให้พวกเขาถูกลงโทษในกลุ่มคนโดดเดี่ยว ในที่สุดเดวิดตัดสินใจทำการกระทำที่เป็นการหนี จากการบังคับให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ไม่ยอมรับ เขาให้เป็นตัวเอง เขาตัดสินใจที่จะกลายเป็นกุ้ง lobster ตามความปรารถนาของเขา แต่การตัดสินใจนี้เป็นการสะท้อนถึงการเลือกที่จะยอมรับความเป็นจริง หรือการหลีกเลี่ยงจากความทุกข์ จากการต้องอยู่ภายใต้ความหวังของสังคม ในฉากสุดท้ายเดวิดและหญิงสาวที่ตาบอดมีการตัดสินใจที่สำคัญเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขา ซึ่งไม่ได้บอกอย่างชัดเจน แต่ทิ้งให้ผู้ชมคิด